โอ้ย <laughs> โยนทิ้งฉันเลย
กันนั่นแหละ นู่นนู่นเห็นปะ นู่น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 
คันขวาเอาจริงๆด้วย เอาเอาเอา น้อยใจกินก่อนหมูเลย
โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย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 จริงเหรอพี่มัก
เออเออคุณเลยคุณเลยนะปะเล็กเอาของตังมาด้วยของตังมาด้วย
ไหนไหนไหน
นู่นนู่นนู่นวิ่งนู่น
โอ้ โอ้
นู่นนู่น เอาตังกล้องเอาของตังมาของตังมา
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะมาตอนท้ายจริง ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับ วันนี้นะปลาหมึกกับน้าปลาเล็กอยู่ที่เขตอำเภอ เมือง โอ้ตำบลหลวงแพ่ง
หลวงแพ่ง
จังหวัดสมุทรไม่ใช่สมุทร <laughs> จังหวัดฉะเชิงเทราครับ <laughs> ก็อยู่คลองพระองค์เจ้าชยานุชิต ตอนนี้ก็บ่ายสามโมง ยี่สิบแล้วครับ ก็เหยื่อเหลือจากเมื่อวานประมาณนี้ครับ วันนี้อากาศมาร้อนเอาตอนบ่ายนะครับท่านผู้ชมเมื่อเช้าก็ ทำที่จอดรถอยู่ครับทำที่จอดรถเพิ่งเสร็จก็เลยได้ออกหมายตอนบ่ายมาลองเช็คหมายดูครับ ก็เห็นนานาแวะเวียนมานะปลาหมึกก็ขับรถผ่านหลายรอบแล้ว มาลองดูครับตรงนี้หน้าโรงพยาบาล
สุขภาพ
ส่งเสริมสุขภาพ จำตำบลหลวงแพ่งครับผม มาลองดูสักห้าคันครับ ลงคันเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม บ่ายสามโมงกับอีกสามสิบนาที ห้าคันครับเป็นคัน อาชิโนโลคอลแปดฟุต
คันขวาคันขวา ขวาสุด ขวาสุด ขวาสุดขวาสุด
นะครับ
ขวาสุด อยู่ปะ มาแล้ว มาแล้ว แต้มแรกของเรา ลงคันเสร็จใหม่ๆเลย ปลาอะไรเอ่ยนะปลาหมึก
โอ้ไม่อยู่
ไม่อยู่เหรอ
อืม
เฮ้ย อย่างน้อยก็มีอาการแหละ
ใช้วันนี้ก็เป็นอาชิโนะโลคอลนะครับระยะแปดฟุต ทั้งหมดห้าคันครับ รอกก็เป็นอาชิโนะแบทแมนครับผม เบอร์ สามพัน เกี่ยวเป็นเม็ดโฟมทั้งหมดนะครับ แล้วก็รีเวทขนาดสามเซนครับ ไปตามรุ่นตามเชียร์ครับผม คุณนะครับ
เฮ้ย
ปลาหรือผักตบ
ตบเหรอ
ปลาหรือผักตบ เฮ้ยปลาปลาปลาเนี่ย ซับ ดึงแรงไหม ปลาไหม พออยู่ โอ้ยหลุดอีกแล้วครับ
อ๋อนี่ตัวปัญหา
ปลา ปลาอะไรวะ
นี่ตัวปัญหา มอง
อืม เราว่าปลายีสุกมันหลายคนคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยกดแล้วครับกดแล้วครับ อยู่อยู่อยู่ซับเลย อยู่ไหม อยู่แล้วอยู่แล้วท่านผู้ชม ปลาเล็กปลาเลยครับ ปลาเล็กมาแล้วครับปลาเล็กจัดมาแล้วครับแต้มแรกครับ อยู่เนาะอยู่ไหมเนาะ
โอ้
ไหน นี่
โอ้ติดผักตบอีกแล้ว
นู่นนู่น หยุดอีกซะเนาะนี่โอ้ มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม นี่ตะเพียนไซงามอยู่ครับ
เกาะกันมา
ไหน นี่แล้วปลาเล็ก
นี่
สวยงาม
พี่มึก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  อยู่ไหมนะ อยู่ปะ
จับกล้องมาให้หน้าดู
ฮะ อยู่ปะ ไหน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 
มาแล้วท่านผู้ชม
โอ
แต้มที่สองนะปลาหมึก้จัดเอง
<laughs>
มาดึงต่อหน้าผมเลย ตะเพียนใส่งามครับ
มันมา เอาคันนี้คันนี้พี่มึกคันนี้คันนี้คันนี้ อีต่อหน้าต่อตาอีกแล้ว
อืม
สามคันรวดเลย สามคันรวดเลยเด็
สามขั้นรวดเลยครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว ลงขั้นได้พอพอข้าวครับผม สามขั้นซ้อนเลย <laughs> ปลาอะไร เยี่ยมอีกแล้ว
ว้าวตะเพียนอีกแล้ว
นี่
สายขาว
อืม
ชิมอยู่เหรอ ชิมอยู่ มาไหม มาไหมมา
มาเบิ่งมาเบิ่งมาขอเบิ่ง กินเบาๆแท้
เออ กินเบา กินเบา ปลาอะไรเอ่ย
เบาๆครับท่านผู้ชม อยู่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 น่าปลาเล็ก
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่กินเบาครับระวังปลายเบ็ดเด้อ
หมุนติ้วๆมาเลย
โอ้โห จำพ่อแล้วนี่นี่ ตะเพียนครับผม โอ้บ่ได้ว่างเลยบัดที่นี่กินเบาๆจุ๊บจุ๊บ พูดเลยขนาดขนาด เห็นบ่เห็นบ่ปลายกระดิกนิดนึงดูเด้อ
คันไหน
กระดิกนิดนึงไปกระดิกขึ้นนิดนึงครับท่านผู้ชม
เป็นไง
โอ้ปลาอะไรวะ
วิ่งไหม วิ่งไหม
นี่แต่ว่า แต่ว่า โอ้ ตะเพียน <laughs> ตะเพียนท่านผู้ชม นะปลาเล็ก
<laughs>
นี่
โอ้ยลอยกิน
เออ
โอ้ย <laughs> โยนทิ้งฉันเลย ไปคันที่สองพี่หมึกคันที่สอง อยู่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 
ครับ
ปลาอะไรปลาอะไร
มาเลยครับผู้ชม โอ้ตาเพียน เป็นปลาตะเพียนอีกแล้วครับ จะเย็นแล้วครับผมไม้สุดท้ายแล้วเหลือสี่คันนะครับเก้าเก่า
พี่หมึกพี่หมึก คันแรกคันแรก
เฮ้ยโอ้โห
อยู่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  คันแรกคันแรก อยู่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  มันดึงแรงแท้ ก็มันดึงแรงแท้ หืมหืม
มาเลย เหลือสามคันแล้วครับ <laughs> โอ้ชุดชุดสุดท้ายนี่
รัวๆเลยนะ
รัวๆเลยครับ นี่
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วตะเพียนน้อยนี่ เอจะได้กับข้าวไปทอดกินอยู่นะนี่
โอ้ขาวจั่วเลย
เบ็ดเลยที่ลงลงกันนะเบ็ด
ปลาอะไรขาวจั่วเลย
บ่อน นวลจันทร์กา
สบายนะ
สวาย
คิดว่าคันไหนจะกินนะ
คือว่าขั้นในกลาง
หรือว่าคันซ้าย
ขั้นขวาว่ามีใครเรียกมาเลยเหรอ เดี๋ยวมันก็น้อยใจมันไปกินขั้นนั้นก่อน นี่ขั้นนั่นแหละ นู่นนู่นเห็นปะ นู่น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 
คันขวาเอาจริงๆด้วยเอาเอาเอา
เออ
น้อยใจกินก่อนหมูเลย
โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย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 จริงเหรอพี่มัก
เออเออขึ้นเลยขึ้นเลยนะปลาเล็กเอาสองตังมาด้วยสองตังมาด้วย
ไหนไหนไหน
นู่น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 
โอ้โอ้
นู่นนู่น เอาตั้งกล้องเอาสองตั้งมาสองตั้งมา
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มานะมาตอนท้ายจริง ในที่สุดเราก็ได้งัด ว่าแล้ว นู่น มามามาเร็วๆ เอา อุ้ยเอากล้องมาให้นานาดูหน่อย นี่
โอ
สุดเราก็ได้งัด้ว่าแล้วเหยื่อสูตรนี้ กินแม้กระทั่งสวายผมบอกแล้วนู่น ขึ้นดีนัก ขึ้นดีนักขึ้นดีนักใช่ไหม
<laughs>
นี่
วนเวียนอยู่ตั้งนาน
สวาย สวายแว้นครับพอได้กับข้าวครับผมนี่
โอ
เออ้ เหลืออีกสองคันสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม <laughs> กินจนได้ครับ ในที่สุดก็กินจนได้นี่อาชิโนะ แบทแมน รุ่นใหม่ กับน้องสวาย ไซแวน
หมาน
ชื่อ เฮ้ยเอาแล้วไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เบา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 
เบาๆนี่ครับ โอ้
เป็นไง
จะกินถึงขั้นสุดท้ายเลยเหรอ
<laughs> อยู่ไหม
ดู
โอ้
เออ คือหมานแท้
เออ
ชุดนี้ห้าคันนะครับนะนะชุดนี้ห้าคัน ห้าคันกินจน นี่
เออ
กินจนเหลือคันเดียวเลยครับเนี่ย นี่ตัวที่สี่ของชุดนี้ครับ ก็คือน้าปลาหมึกไม่ได้ปั้นเหยื่อครับก็เหยื่อเหยื่อหมดไม่ได้ผสมต่อแล้วครับ ก็ทิ้งไว้ห้าคันเลย กินจนจะครบแล้วครับเหลือคันเดียว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นคันสุดท้ายครับท่านผู้ชมเหลืออยู่คันเดียวครับ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาตรง ขออีกสิบห้านาทีแล้วกัน ดูซิว่าไม้เนี่ยห้าคันจะกินครบทั้งห้าคันไหมตอนนี้กินไปสี่แล้วครับ
เอาสะแม่เอาสะแม่
มันมีเพชรนี่แล้ว ถึงเวลาหน่อยเด้อโอ้กินนี่นี่อ่ะ
เฮ้ยเอาเอาพี่หมึกอุ้ยสายย้อนสายย้อนดึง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  อุ้ย อยู่ไหม
ดู
เว้ยค่ะ
นี่ท่านผู้ชมกินจนคันสุดท้ายเลยครับ
<laughs> เอาจริงๆด้วย
เอาจริงๆเลยครับห้าคันสุดท้ายกินเลยครับ กินจนคันสุดท้ายจริงๆ
วิ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ
โอ้
้
ตะเพียนใช้งานด้วย
ดิ้นแรงโอ่้อันนี้ใหญ่
นี โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยแฮะ
โอ
ห้าคัน้สุดท้ายกินตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีพอดีครับผม สิบสี่นาที
สิบห้า
สิบห้านาทีโอ้โห้
โอ เป๊ะมากเลย
เป๊ะเวอร์เลย
<laughs>
ห้าคันสุดท้ายโอ้โห
มันมัน
พูดแล้วก็เหมือนโม้ ไอ้ห้าคันสุดท้ายปั้นเหยื่อรอบสุดท้ายนะครับ กินจนคันสุดท้ายจริงๆ <laughs> อย่างที่เราคุยกันไว้ครับว่า จะรอนั่งดูจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะปลาหมึกลงคันเสร็จตอน สิบห้านาฬิกาสี่สิบ เจ็ดนาที ก็ผ่านมา ชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงแหละ ก็ได้กับข้าวเลยครับผมถือว่าหมานเลยครับหมายนี้ ถือว่ามาเช็คหมายด้วยครับเดี๋ยวนะปลาหมึกจะมาซ้ำอีกครับผมเดี๋ยวมาซ้ำให้ได้ชมแล้วก็ จะทำเป็นสูตรเหยื่อเด็ดๆเดี๋ยวจะให้ชมคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาพอหอมปากหอมคอ มานะปลาเล็ก นี่พูดแล้วจะหาว่าโม้นี่ คันสุดท้ายเลยจริงๆ <laughs> เนี่ยเก็บคันสุดท้ายพวกนี้เก็บมานานแล้วครับ โอ้ ตัดแต่อยู่ดอก มา โชคดีมากเลย นะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับป้าเล็ก นี่โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยแล้วปลาหมึกอะ ชั่วโมงกว่าครับผม เพียงชั่วโมงกว่าเท่านั้น <laughs> เหยื่อเราสุดยอดไหมล่ะท่านผู้ชมนี่ สุดยอดไหมครับ นี่ อ่ะ หนึ่งสองสาม
กดแล้ว
นี่ครับท่านท่านผู้ชม
กด
ก็พอได้กับข้าวนะครับเย็นนี้ เป็นไงนะครับเหยื่อนะปลาหมึก เทสหมายคลองพระองค์เจ้าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมาซ้ำใหม่ครับกับเหยื่อสูตรเด็ดๆเดี๋ยวทำสูตรเหยื่อให้ชมด้วยครับ ขอได้รับความขอบคุณทุกท่านครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวแชร์ทุกจุดปักหมุดทุกหมายถ้าคุณรักและชื่นชอบในการตกปลาในหมายธรรมชาติ รักและชื่นชอบการเที่ยวธรรมชาติและรักธรรมชาติเราคือเพื่อนและพี่น้องกันครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ